หนังสือ ปฏิจจสมุปบาท วงจรชีวิตมนุษย์ เมื่อพูดถึงความโกรธ ความโกรธนั้นมีประโยชน์คือ ถ้าเราไม่รู้จักความโกรธ ก็จะนำไปสู่สังขารที่ปรุงแต่งความโกรธ แต่ถ้าหากเรารู้จักความโกรธ ก็จะไม่มีการปรุงแต่งต่อ เมื่อไม่มีการปรุงแต่งต่อ ก็ไม่นำไปสู่ความทุกข์ นี่คือประโยชน์ของการรู้จักความโกรธ ทีนี้เมื่อพูดถึงความโกรธในด้านของปรมัตถสัจจะคือ การที่ปราศจากตัวตน บุคคล เรา เขา เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ถามว่ามีผู้โกรธหรือไม่ คำตอบคือ ไม่มี ให้จำไว้ให้ดีนะ แล้วที่โกรธทุกวันนี้ล่ะ ใครเป็นผู้โกรธ แล้วความโกรธนั้นมาได้อย่างไร เมื่อไม่มีบุคคลให้โกรธ แท้จริงแล้ว ความโกรธเกิดขึ้นเป็นธรรมดา คือความโกรธเป็นตัวแสดงอาการในสิ่งที่เรากำลังสัมผัสอยู่ เช่น เดินออกไปกลางแจ้ง ถูกแดด ก็รู้สึกว่าร้อน เป็นธรรมดา พอเข้ามาในที่ร่ม ก็จะรู้สึกเย็น เป็นธรรมดา เมื่อความโกรธเกิดขึ้น บุคคลที่เป็นผู้โกรธไม่มี เส้นผมเป็นผู้โกรธใช่ไหม ขนเป็นผู้โกรธใช่ไหม เล็บเป็นผู้โกรธใช่ไหม ฟันหรือหนังเป็นผู้โกรธใช่ไหม อะไรเป็นผู้โกรธ คำตอบคือ ความโกรธนั่นแหละ เป็นผู้โกรธ หมายถึงว่า ความโกรธแสดงอาการออกมาจากสิ่งที่เราเข้าไปสัมผัส ในโลกนี้ สิ่งที่มาสัมผัสกับเรามีสองประการใหญ่ๆคือ อิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ อิทธารมณ์คือ อารมณ์ที่เราพอใจ อะไรก็ได้ที่เราพอใจจะรวมอยู่ที่อิทธารมณ์ อนิฏฐารมณ์คือ อารมณ์ที่ไม่พอใจ อะไรก็ตามที่เราไม่พอใจ คืออนิฏฐารมณ์ ถามว่า ความพอใจหรือไม่พอใจนั้น อยู่ภายนอกจิต หรือภายในจิต คำตอบคือ ภายในจิต เมื่อความพอใจหรือไม่พอใจอยู่ภายในจิต ถามต่อว่า ความพอใจหรือไม่พอใจนั้น อยู่ในขันธ์ไหน เมื่อพอพูดถึงจิตก็ต้องพูดถึงนามขันธ์สี่ที่ประกอบด้วย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์เป็นสิ่งภายนอก ที่ทำให้เกิดความพอใจหรือไม่พอใจขึ้นมาสัมผัสกับจิต เมื่อจิตประกอบมาจากนามขันธ์สี่ แล้วความพอใจไม่พอใจนั้นจัดอยู่ในขันธ์ไหน โยมตอบ สังขารขันธ์ค่ะ พระอาจารย์ตอบ สังขารขันธ์เหรอ พอใจเรียกว่าโสมนัส ไม่พอใจเรียกว่าโทมนัส คิดดูสิว่าโสมนัส โทมนัส จัดอยู่ในขันธ์ไหน โยมตอบ เวทนาขันธ์ค่ะ พระอาจารย์กล่าว ใช่ เวทนาขันธ์ อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดสุข ก็พอใจใช่ไหม อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดทุกข์ ก็ไม่พอใจใช่ไหม อะไรก็ตามที่ทำให้ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้สึกเฉยเฉยใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อารมณ์จะมาตามสิ่งที่อยู่ในใจของเราสองประการคือ อิทธารมณ์ หรืออารมณ์ที่เป็นไปตามความพอใจ และอนิฏฐารมณ์ คืออารมณ์ที่เป็นไปตามความไม่พอใจ แต่ตัวอารมณ์ไม่ได้ทำให้เราพอใจหรือไม่พอใจ ความพอใจหรือไม่พอใจนั้นอยู่ในจิตของเรา อันได้แก่ โสมนัส กับโทมนัส ซึ่งจัดเป็นเวทนาภายใน เวทนาขันธ์เองแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา โดยโสมนัสจัดเป็นสุขเวทนา โทมนัสจัดเป็นทุกขเวทนา แล้วอทุกขมสุขเวทนาล่ะ หายไปไหน เมื่อเวทนามีสามประเภท ทำไมอารมณ์จึงปรากฏเพียงแค่สองอย่างคือ อิทธารมณ์กับอนิฏฐารมณ์ล่ะ คำตอบคือ อทุกขมสุขเวทนา จัดอยู่ในอุเบกขาเวทนา คือความวางเฉย แต่พระพุทธเจ้าทรงจัดอุเบกขาเวทนา ให้อยู่ในส่วนของสุขเวทนา เนื่องจากภาวะของอุเบกขานั้นไม่มีทุกข์ ด้วยเหตุนี้อารมณ์จึงถูกแบ่งออกเป็นสองอย่างเท่านั้น แท้จริงแล้วความเป็นกลางก็ถือเป็นอารมณ์หนึ่ง แต่เนื่องจากเป็นอารมณ์ที่ไม่เด่นชัด ซึ่งแตกต่างกับความพอใจและไม่พอใจ ที่เราสามารถรับรู้ได้ง่าย กลับมาที่ความโกรธ ความโกรธนี้จัดเป็นอารมณ์ไม่พอใจ ซึ่งถือเป็นทุกขเวทนา ความโกรธเป็นกิเลสหรือไม่ โยมตอบ ความโกรธไม่ได้เป็นกิเลสค่ะ พระอาจารย์ถาม ทุกขเวทนาเป็นกิเลสหรือไม่ โยมตอบ ไม่ได้เป็นค่ะ พระอาจารย์กล่าว ความโกรธไม่ใช่กิเลส เป็นเพียงอารมณ์ที่แสดงออกให้ทราบถึงสิ่งที่เรากำลังสัมผัสอยู่ณขณะนั้น ทุกขเวทนาก็ไม่ใช่กิเลส ดังนั้นเมื่อความโกรธและทุกขเวทนาเกิดขึ้น เราจะต้องปฏิบัติอย่างไร โยมตอบ ต้องกำหนดรู้ พระอาจารย์กล่าว เมื่อรู้ว่าความโกรธไม่ใช่กิเลส เราจำเป็นต้องแก้ไขความโกรธนั้นหรือไม่ โยมตอบ ไม่ต้องแก้ไขค่ะ พระอาจารย์ถาม ความทุกข์เป็นกิเลสหรือไม่ โยมตอบ ไม่เป็นค่ะ พระอาจารย์กล่าว ก็แสดงว่าไม่ต้องไปแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น ให้รู้ว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความทุกข์ก็ต้องเกิดพร้อม ถือเป็นเรื่องปกติ แต่เราไม่เห็นความเป็นปกติที่เกิดขึ้นเช่นนี้ เราจึงไม่ยอมอย่างเดียว เมื่อเข้าใจธรรมชาตินี้แล้ว เราก็ต้องแก้ที่ความเห็นของเรา ความโกรธไม่ต้องแก้ไข ความทุกข์ก็ไม่ต้องแก้ไข แล้วความคิดที่ว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมล่ะ มาจากไหน มาจากปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยนั่นเอง เมื่อมีปฏิฆะเราจะมีอาการปฏิเสธ ผลักไส ผลักดัน ไม่ยอม ไม่อยากพบ ไม่อยากเจอ พยายามหลีก พยายามเลี่ยง อยากทำให้สาแก่ใจ เป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยนี่แหละ คือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่กับเรามานาน เป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไข ส่วนความโกรธ ความทุกข์ หรือทุกขเวทนา ไม่ใช่กิเลส ไม่ต้องแก้ไข การที่เราคอยแก้ไขความโกรธ จึงทำให้เราปฏิบัติผิดทางมาโดยตลอด ความโกรธนั้นเกิดขึ้นและดับลงไปด้วยเหตุปัจจัย เมื่อมีเหตุ ความโกรธก็เกิดขึ้น เมื่อหมดเหตุ ความโกรธก็ดับไป เมื่อความโกรธดับ ทุกขเวทนาก็ดับไปด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยนั้น แม้ความโกรธและทุกขเวทนาจะดับไปแล้ว แต่อารมณ์ยังขุ่นมัว ยังคุกรุ่นในจิตใจ นั่นหมายถึง ปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัย เป็นเชื้อ คอยรอเวลาที่จะปะทุขึ้นมาอีก พระพุทธเจ้าทรงให้เราแก้ไขกันที่นี่ แก้ให้ถูกที่ คือ แก้ที่ปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยนั่นเอง วิธีการแก้ไขก็คือ ให้ความโกรธเป็นความโกรธตามธรรมดา ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาตามธรรมดา เมื่อเราปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นตามธรรมดา ปล่อยให้ความทุกข์เกิดขึ้นตามธรรมดา เราก็จะเห็นปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยได้อย่างชัดเจน แต่หากเราไม่ยอมให้ความโกรธเกิดขึ้น ไม่ยอมให้ความทุกข์เกิดขึ้น เราจะไม่เห็นปฏิฆะหรือปฏิฆานุสัยเลย ดังนั้นเมื่อความโกรธเกิดขึ้น อย่าหาวิธีดับความโกรธ ปล่อยให้ความโกรธแสดงตัวตามธรรมชาติ แล้วให้คอยดูปฏิฆะไว้ให้ดี การที่ปฏิฆะถูกดูจากเรา สติจะถูกสร้างขึ้นมาให้เห็นปฏิฆะนั้น สติจะมองเห็นความโกรธตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่กิเลส สติจะมองเห็นความทุกข์ว่าเป็นขันธ์ ไม่ใช่กิเลส และมองเห็นว่าปฏิฆะคือกิเลสที่ต้องแก้ไข เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ให้เรากำหนดรู้ว่าความโกรธกำลังเกิดขึ้น ความโกรธนี้เป็นทุกขสัจจะ และกำหนดรู้ต่อไปอีกว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับความโกรธ ก็เป็นทุกขสัจจะ หรือความจริงที่ต้องทุกข์ ส่วนปฏิฆะเป็นสมุทัยสัจจะ คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อรู้ปฏิฆะมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ปฏิฆะดับไป ก็เป็นนิโรธสัจจะ หรือความดับทุกข์ การที่เรารู้จักทุกข์ รู้จักเหตุแห่งทุกข์ รู้จักการดับไปของเหตุ และการที่เพียรรู้จักทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ และการดับไปแห่งเหตุอยู่ทุกคราว ก็เป็นมรรคสัจจะ